สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านใหม่ลุงหารเนาะจ้าเนาะอยู่ล็อกที่หนึ่ง เป็นบ้านยกสูงสองเมตรจ้า มีสองห้องนอนสองระเบียง ขนาดห้าเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตร เป็นบ้านเจ็ดเมตรเนาะ อยู่ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทพร้อมติดตั้งฟรี ในส่วนของค่าจัดส่งนี่แนะนำคุยกับทางร้านเนาะจ้ะเนาะ การจัดส่งของทางร้านก็ส่งทั่วไทย เดิมทางร้านแจ้งว่าส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรง ณ ปัจจุบันทางร้านก็แจ้งว่าค่าน้ำมันแพงขึ้น ในส่วนของค่าจัดส่งก็มีการปรับเปลี่ยนแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็แนะนำท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็คุยกับทางร้านได้เลยจ้า จะได้ต่อรองซักถามรายละเอียดได้ชัดเจนมากกว่าเนาะ สำหรับบ้านทรงสูงนี่ทางร้านก็มีเหล็กฉากยึดพื้นให้เนาะ เสากับพื้นยึดกัน เพื่อความแน่นหนาของบ้าน สำหรับทรงเตี้ยนี่ทางร้านบ่ได้มีให้ แต่ถ้าต้องการก็สามารถสั่งทางร้านได้จ้า บ้านหลังนี้ยกสูงสองเมตร มีเสาทั้งหมดสิบต้น อันนี้คือโซนระเบียงด้านหลังเนาะ หลังคาทางร้านก็ใส่หลังคาเมทัลชีท ทางร้านบ่มีผ่อนเนาะจ้ะเนาะ ทางร้านรับแต่เงินสด รับสองงวดจ้า งวดแรกก็คือมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน ส่วนที่เหลือก็คือตอนส่งมอบบ้านจ้า ทางร้านส่งมอบบ้านเรียบร้อยก็คือจ่ายทั้งเบิด บ้านที่ทางร้านนำมาใช้ก็เป็นไม้เก่าไม้เนื้อแข็งจ้า ไม้ได้มาจากไสก็ได้มาจากการรับซื้อบ้านไม้เก่าหรือว่าประมูลมาเนาะ โครง เสาโครงบ้านนี่ก็คือเน้นไม้เก่าไม้เนื้อแข็ง แต่ว่าฝาบ้านฝาผนังบ้านนี่อาจจะเป็นไม้จากโรงเลื่อยจ้า ทางร้านแจ้งว่าไม้ยางนาอบ จากโรงเลื่อยเนาะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่แข็งแรงคือกันจ้า ไม้เนื้อแข็งเหมือนกัน ต่อไปก็ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้า สำหรับบันไดมีเจ็ดขั้น มีหลังคาคลุมบันไดให้เนาะ ขึ้นมาก็จะเจอระเบียงโซนด้านหลัง ระเบียงนี่ยื่นออกมาจากโตบ้าน สองเมตรห้าสิบ ความกว้างความยาวก็สองเมตรห้าสิบจ้า สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนั่นล่ะ พร้อมม้านั่ง ม้านั่งสองฝั่งเลยจ้า ไผมักบ้านแบบนี้ทรงนี้ก็สามารถสั่งทางร้านเฮ็ดได้จ้า ปรับเปลี่ยนไปตามความมักความชอบได้ บ้านขนาดเท่าเก่า ปรับก็ราคาส่ำเก่า ถ้าเพิ่มขนาดก็จั่งเพิ่มราคาเนาะ อันนี้ก็คือชั่วคราวเนาะจ้าเนาะ ทางร้านติดตั้งยังบ่ได้ติดตั้งสมบูรณ์ ตอนติดตั้งสมบูรณ์ก็คือตอนส่งมอบบ้านให้ลูกค้า ต่อไปก็เข้าไปชมภายในโตบ้านเนาะ เข้ามาก็จะเป็นห้องโล่ง สำหรับบ้านแบบนี้เคยพาท่านผู้ชมชมไปแล้วเนาะ ที่เคยชมไปในโซนนี้จะเป็นครัว แบ่งเป็นครัวหรือว่าตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้องน้ำจ้า แต่ว่าหลังนี้เป็นห้องโล่ง ภายในก็บุด้วยไม้อัด ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ ห้องนี้มีขนาด สามคูณสองเมตรห้าสิบ ประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อนทั้งเบิดจ้า อาจจะปรับเป็นห้องนั่งเล่น ห้องพักผ่อน หรือห้องเสื้อผ้า แล้วแต่ความสะดวกสบายของลูกค้าที่ยกบ้านหลังนี้ไปเนาะ ถัดมาเปิดประตูเป็นประตูบานเลื่อนคือกันจ้า เข้ามาเป็นห้องนอนห้องใหญ่ ห้องนี้ก็เป็นฝ้าไม้คือกัน ผนังก็บุด้วยไม้อัดคือกันเนาะ ออกแบบเหมือนกันแต่ขนาดห้องต่างกัน ห้องนี้มีขนาด สามคูณสาม เมตร ประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อนทั้งเบิด สะดวกสบายจ้าในการเปิดปิด ใครต้องการบุผนังด้วยไม้ก็สามารถแจ้งทางร้านได้คือกันจ้า ปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าราคาก็คุยต่อรองกับทางร้านอีกเทื่อนึงเนาะ สำหรับภายในตัวห้องนอนประตูด้านหน้าบ้านก็เป็นประตูแบบบานใหญ่เนาะ ออกมาระเบียงด้านหน้าบ้าน มีขนาดประมาณ สามคูณเมตรห้าสิบ นี่ละจ้า สำหรับระเบียงมานั่งสามโต สามฝั่งสรุปบ้านหลังนี้ก็มีสองระเบียงหน้าและหลัง มีสองห้องนอน เป็นบ้านยกสูง สองเมตร เสาสิบต้น ขนาดกว้าง ห้าเมตรห้าสิบ ยาว เจ็ดเมตร อยู่ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองราคากับทางร้านได้ นี่แหละจ้า ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้าเนาะ ทางช่องก็มีเบอร์โทรของทางร้านสามารถติดต่อได้อยู่ท้ายคลิป เบิ่งจบคลิปก็มีเบอร์โทรของทางร้านที่อยู่ให้เรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ สามารถติดต่อได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมด้วยดีเสมอมาเนาะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขจ้า ร่ำๆรวยๆ ได้บ้านสมความตั้งใจ สมความปรารถนาเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า